หลังจากสิบห้าค่ำแล้วจังค่อย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยนะครับพ่อไสวพารวยการเดินทางตามเลขสูตรสูตรของคุณพ่อคุณพ่อซื้อคุณพ่อไสวคือกันนะครับซื้อเดียวกันกับกันพ่อไสวพารวยนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อไสวอีหลีเพิ่นนะครับเนาะอ่าอ่าอันนั้นไสวยังก็พ่อ ชุมมนตรีนะครับเนาะเออเพิ่นซื้อไสวชุมมนตรีดีเมื่อนี้ไสวสองไสวมาพ้อกันครับ มาเจอกันแล้วบัดนี้ก็เลยอ่าสิเข้าไปถามสูตรของเพิ่นแต่ว่าสูตรนี่พ่อไสวก็เฮ็ดบ่เป็นเอาต้องให้สูตรเพิ่นเฮ็ดนะครับเด้อให้เพิ่นเป็นเจ้าของสูตรเพิ่นเว้าเพิ่นอธิบายให้ฟังเนาะครับเนาะส่วนพ่อไสวนี่บ่บ่ฮู้เฮ็ดยังว่าเป็นทายเป็นคือแต่วิดีโออย่างเดียวเอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้ออ่าข้อสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับบัดนี้พ่อไสวพารวยก็สิพาเข้าไปสอบถามเบิ่งสูตรของคุณพ่อว่าเพิ่นเฮ็ดมาจังไดนะครับงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเลยครับเจ็ดศูนย์ สองห้าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะเจ็ดศูนย์กับสองห้านะครับเนาะบัดนี้มาตามต่องวดนี้นะครับเพิ่นสิเฮ็ดจังไดออกมาให้เบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเพิ่นสิกะบ่เคยเฮ็ดกะบ่ฮู้จักนะครับเนาะเพราะว่าเลขสูตรพ่อไสวพารวยก็เฮ็ดบ่เป็นบ่ฮู้จักต้องฟังคำอธิบายจากอ่าพ่อไสวมนตรีครับอย่างเดียวนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้สิพาเข้าไปอ่ะ บัดนี้ก็ อ่ามามาฮอดมาถึงบ้านเพิ่นแล้วครับมาถาเพิ่นอยู่แป๊บหนึงว่าหั่นนะครับเนาะอ่าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เออเออสวัสดีสวัสดี
ครับครับอันนี้ก็ขึ้นคือคุณพ่อนะครับเนาะ
อืม
บ้านนี้เอาถาฟังเพิ่นสิเว้าสู่สู่สู่ฟังกับ
ธรรมธรรมดานี่พ่อตาเนี่ยเฮ็ดตั้งแต่หลังจาก หลังจากสิบห้าค่ำแล้วจังค่อยสิคำนวณ
ครับ
ตอนนี้ยังบ่คำนวณอันนี้คือคำนวณที่ผ่านผ่านมา
อ่า โอ้
ผ่านมา
อันนี้เป็นหลักสูตรที่เฮ็ดไว้มาพอ
เออเป็นหลักสูตรหลักสูตรที่โตยั่ง
ครับ
แต่จะบอกว่าเวลาเข้าเลนนี่เลขข้างขึ้นนั่นสิ
อืม ครับ
เลขข้างขึ้นให้แท่งลง
โอ้
เลข เลขข้างแรมให้แท่งขึ้น
โอ
ตาม้สูตรเนี่ย
โอ้โอ้ครับครับ
อ่า
คือคือว่า คันคันมันเป็นข้างขึ้นนี่สีแท่งลงไปจังซี่บ่พอ
ครับแค่จะจะแท่งเริ่มต้นแล้วสมมติว่ากันข้าง ทั้งที่ปุ๊บเลขอันนี้เขาเรียกว่าข้างแรมเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้มันข้างขึ้นเนี่ย
ครับครับ
ข้างขึ้นเนี่ยนี่นี่โซข้างขึ้นนี่ปุ๊บ งวดก่อนข้างแรมมันออกตัวไหน เนี่ยข้างแรมมันออกมาแล้วเขาก็รู้แล้วว่ามันเป็นเกตสองแม่นบ่
ครับครับ
มันออกจังไรเกตสองดิ
อืม
เออข้างแรมนี่มันก็ออกจังสี่ล่ะ
ครับ
เกตสอง
อืม
แปดหนึ่งเห็นว่า
ครับ
มันแท่งขึ้นอย่างเดียว
ครับครับอืม
เออ คันว่าพื้นเอินเลขข้างแรม
ครับ
คันเลขข้างขึ้นนี่คันเลขข้างขึ้นจังสี่นี่นี่คือข้างขึ้นที่มันมันจะแท่งลง
ครับครับ
เออแท่งลงแล้วเลย สมมติว่ามันออกตัวใดนี่ละนี่มันออกเกตสองแล้ว มันเอกออกเกตสองแล้วมันจะ มันมันแทงลงได้บาทนี่นี่เลขตัวนี้นี่
อืม เออเออ
เออ เห็นบ่
ครับ
เขาก็เอาตามสูตรมันมาปุ๊บออกเจ็ดสองปั๊บบางทีเขาก็มาตั้ง
เอา เอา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 ตัวไหนตั้งก่อนพอเอาเจ็ดตั้งก่อนหรือสองตั้งก่อน
เออ ก็เอาเจ็ดตัวครับ
เอาโอ้เจ็ดตั้งก่อนบ่ครับ
อืม ขันเจ็ดสองก็ต้องเอาสองมาตั้ง
ครับครับ
สองมาตั้งเขาก็ตีตีกากากากบาทนั่นสิ
ให้ให้เป็นหกช่องบ่ของเก้าช่องเนาะเก้าช่อง
เออ ละอันก็ไล่เลขไปตามสูตรของของเลขนี่แหละ
ครับ ครับครับ
มันจะมีสองสูตรแล้วมาจับใส่กันว่าตัวไหนเขาต้องมาคำนวณว่าตัวไหนมันตรงตัวไหนมันบ่ตรง
ครับ อืม
เอออันนี้เนี่ยมันออกสองเจ็ดแล้ว
ครับ
เออมันก็มาออก มันมาออกแปดนี่เห็นบ่นี่แปดเจ็ดมันบ่
ครับ ครับ
แปดเจ็ดมันออกจังมาได้จังใดแปดเจ็ดนี่เขาก็ต้องเบิ่งตามสูตรนี่
อืม ครับครับ
เห็นบ่
ครับ
เลข ข้างขึ้นนี่มันแทงลงนี่
ครับ
นี่มันแทงลง
อืม
เขาต้องเบิ่งตามสูตรของมันนี่ นี่
อืม
นี่เจ็ดมันบ่นี่นี่นี่เจ็ดนี่
ครับ
อันนี้หกอันนี้แปด
ครับ
มันจะแทงกับแยงปุ๊บลงมาเลย
โอ้มันมันขยงไปแบบนั้นอืมอืมอืม
เออ มันจะแทงลง
ครับ
มันจะคำว่าเฮาไล่ตั้งเฮาไล่ตัวลง
ครับครับ
อ่าไล่ตัวลงคัน คันสมมติว่า ข้างขึ้นนั่นสิเฮาไล่ตัวลง
อืม
ข้างแรกเฮาไล่ตัวขึ้นไปอยู่นะ
โอ้
นี่แหละสูตร
อืม สูตร
สูตรนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันต้องผ่านสิบห้าก่อน
ครับ โอ้มันต้องให้ผ่านสิบห้าค่ำก่อนดิพ่อ
ครับต้องแต่งขันแล้วเรียบร้อยเท่ากันจังสิเฮ็ดมาเฮ็ดได้คันซั่นบ่เฮ็ดบ่ได้
อืมครับ ครับ อันขั้นขั้นอยากมาหาหาคุณพ่อนี่ก็โทรมาเบอร์นี้บ่พ่อ
ทุ แม่นละโทรมาเบอ้ร์นี้ก็ได้นี่
โอ ครับอ่าวันที่สิบห้านี่ค่อยสิเริ่มเฮ็ดสูตรได้บ่ครับ
เอออันอันอันนี้มันอันนี้มันมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วนี่
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
เศร้าเอ็ด บัดนี้มันวันพระเมื่อเช้าสี่
ยี่สิบสี่ติ
หลังจากเช้าเข้าพรรษาแล้ว
โอ
ก็ได้อื้ม
โอ้หลังหลังจากสิบห้าค่ำไปแล้ว
เออ
โอ้มามื้อใดก็ได้เนาะ
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่ามันมันต้องเฮ็ดตามสูตรเด้อตามสูตรตามตามสูตรที่เรียนมา
เฮา เฮาเฮา เฮา ครับเฮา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 ค่อยสิบอกได้ว่าเป็นตัวใด
เออเก็บบอกได้ว่าเป็นตัวไหน
เป็นประกบตัวใดเนาะอ๋อครับ
เออ แล้วการประกบเขาก็ต้องเบิ่ง ว่ามันตรงกันบ่
ครับ
อันมันคันเขาเบิ่ง อันเขาเบิ่งสูตรนี้แล้วกับสูตรนี้แล้ว
อืม
มันตรงบ่หรือบ่ตรงอืม
ครับ อืม
เขาก็ต้องเบิ่งไปตามหลักหลักของสูตรของมันนี่แหละ
ครับครับครับ
มันก็เบิ่งบ่ยากแต่ว่า
คือ สูตรของคุณพ่อนี่เข้ามาตลอดบ่ครับ
ห้วยบ่เคยผ่านจังหวัดอ่ะ
บ่พลาดจักเที่ยบ่ครับ
คันเล่นคัน คันเล่นคือจังสูตรที่เขาเฮ็ดอยู่ในไอ้ โซเชียลเนาะคันผู้ใดกล้าซื้อจังประกันเลยถือทุกงวด้
โอ ครับครับครับ
อืม อันนี้ตัดออกอย่างน้อยเหลือแค่ สองตัวสี่ตัวเด้อ
โอ้เหลือสองตัว
เออ
เหลือสองคู่บ่พ่อ
สองคู่นั่นแล้ว
โอ้ครับสิสูตรของพ่อนี่ตัดออกแล้วสิเหลือแค่สองคู่เท่านั้น
ว่างันเลยเนี่ยว่างันเลยตัดแล้วปุ๊บ
อืม
แทงลงเหลือเจ็ดศูนย์
ครับ
ตัวสองหานี่บ่เอาตัดออก
โอ
ถ้ายันมันหลายตัว
้ โอ้ครับครับ
เป็นสั้นตัว
ครับ
ถึงบ้า
โอ้คือ
เจ้าบ่อยากให้ข้อยก็บ่ได้
คือการทำบุญนี่อยู่กับใจเนาะครับว่าอืมบ่บ่ได้บังคับเนาะพ่อเนาะอืม
ครับมันอยู่ที่ใจ อ่า เพราะว่าหนึ่งเคยลงไปแถว ไอ้ยังละแถวปุ่นแถวแปดริ้วแปดนั่นผม
ครับ
ถ้าเลยบอกว่าถ้าหวย พ่อตาถูก สมมุติว่า มือเลย
ครับ
บอกว่า ศูนย์ห้าศูนย์สอง
อืม
เน้นเต็มที่เลย
ครับอันของพ่อนี่เน้นบนเน้นล่างบ่ครับ
บางที่ก็เน้นบางที่ก็บ่ให้เน้นเพราะว่ามันก็แล้วแต่นะคำนวณเบิ่งแล้วมันเข้า
โอ้ เออเออ ครับ อ๋ออ๋อครับ
มันเข้าแบบไหน
อ่า อืมอืมอืม
แล้วบาดนี้เฮาเฮ็ดมาหลายๆตัวเฮาก็ต้องมาตัดเด้ครับ
ครับครับครับ
ตัด เลขมันตายตัวไหนถ้าตายเฮาคือตัดออก
ครับ
สมมุติว่าเฮ็ดออกมาได้หกตัว
ครับ
เอามาเฮ็ดเบิ่งแล้วมันตาย
อืมอืมอืม
มันตายไปสี่ตัวหรือห้าตัวบางที
ครับ ครับครับครับ
เหลือคู่เดียว
โอ
อืม้
อืม
บางที่นี่บอกเลย
ครับ
ไม่ต้องกลับ
โอ้ครับครับ
เออเป็นสั้น
อืมครับ
แต่ว่าส่วนมากคนมันก็ยังว่าล่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าบ่ใครคู่มือนี่ย้ายแล้วก็เว้าเด้อบ่ต้องเว้าเพราะว่าคัน คันถูกหลายมันก็จ้างมาวุ่นวุ่น
ครับครับแม่นครับแม่นครับ
แล้วก็บ่บันคันคัน
อืม
คันนั้นไปว่าโอ้ยเลขหลานฝันแล้วก็ว่าเลขผู้นั้นฝัน
เออ ได้ได้ตัวนี้มาแล้วบัดนี้บ่บ่มีตัวเกินไว้จักตัวก่อนบ่
บ่บ่ได้ตัวจะบ่เกินนะ
บ่ได้เลยครับ บ่เกินไว้จัก
เพราะว่าสูตรนี่อาจารย์นี่ที่ไปเรียนมานี่
คันคันบอกก็บอกเลยแม่นบ่พ่อ
ถ้าบอกก็คือบอกไปเลยบอกแล้วห้ามย้อนถาม
เออๆๆครับ
เออ
อืม บอกแล้ว
บางคนเนี่ยถามมาปุ๊บถามให้ไป คู่เดียวคือ
อืม
กลับบ่อันนั้นก็แล้วแต่เจ้า
อืม อืมๆๆครับๆๆอืม
ขันคอยหูจักไปนั่นคอยบ่บอกผู้ใด
เออ
คอยบอกน้องบอกนุ่งบอกลูกบอกหลานคอย
ๆอืมรวยเบิดแล้วบ่พ่อ
รวยเบิด
<laughs> เออ
คอยจังสิบอกคน
ครับอันอันนั้นก็แล้วแต่เนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่ อันนี้เขาบอกจะว่าเออ ถ้าได้ถ้าตุเจ้าถือน้ำคอย
อืม
คอยกะที่มีพลากุศล
ครับเป็นสะพานบุญเนาะพ่อเนาะอืม
เอออานุเออ อานิสงส์เออ
บอกง่ายๆว่าเราเป็นได้แค่สะพานบุญเนาะพ่อเนาะ
เออที่วางแต่กับแม่นที่ว่าเอา
อืม อืมครับ
สาธุว่าให้กู
อืม
จังจังที่บ่เว้า
ครับครับครับ
แล้วแต่ใจ
แล้วแต่แล้วแต่เนาะพ่อเนาะ
เออเพราะแต่ว่าขันถือแล้วขันเขาถามว่าได้บ่
ครับ
โอ้ยบ่ได้
อืม
จะบ่บอกอีก
ครับครับแม่นครับ
อืมโทรมาก็บ่บอก
อืมอืมอืมครับแม่นแม่นอีหลีครับ
แต่ที่ว่าอีกที่บอกอยู่ว่า
ได้ได้ก็คือว่าได้อืม
เออถามว่า
แต่ว่าสิได้มากเลย
บัดเวลานั้น
ครับ
ถูกไหมนะหวยมันสั่น โอ้ยหวยมันออกศูนย์ห้าไปออกมันจะถูกได้ไง
เออเออ
มันเอ้าก็ผมบอกศูนย์ห้ากับศูนย์สองแค่นั้น
เออ
ไม่ถูกได้ไง
เออ
ไอ้เวลาตอนนั่งคุยกันนะผม หนูน่ะซื้อน่ะหวยนี่อย่างน้อยไม่ต่ำก็ตัวละพัน
อืมอืม
เออก็นึกว่าเขาจะได้เยอะเนาะ
ครับครับครับ
ทีนี้เลยถามบอกว่าได้สิบบาทเลิกเลิกคุยกันมันจะไม่ต้องคุยหรอกก็บอกนี่แหละ
อืม <laughs> ครับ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 อืม
เรื่องจริงนี่
ครับแม่นเอาอันนี้อันนี้ก็เป็นสูตรของคุณพ่อนะครับเด้อบัตรนะครับก็ขอบคุณคุณพ่อหลายนะครับครับก็อ่าขอบคุณครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เอาเอาเอาสบายดีสบายดี
ครับอันนี้ก็คือเป็นบ้านของอ่าคุณพ่อไสวนะครับเนาะบ่เป็นพ่อไสวพารวยนะครับเป็นพ่อไสวที่อยู่อ่าผู้เพิ่นเป็นเลขสูตรของเพิ่นครับมื้อนี้ก็พ่อไสวพารวยกลับมาฮอดมาถึงบ้านเพิ่นมาถาเพิ่นแล้วเพิ่นกลับมาเพิ่นก็เลยบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด สิบ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบเก้าเบอร์ได้ก็ได้ครับคันว่างมาหาเพิ่นนะครับเนาะเอาพ่อไสวสิตามให้เด้อครับเด้อสิตามกับน้ำอ่าเพิ่นให้เนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดช่วงนี้เพิ่นว่ามันบ่ทันได้ฮอดสิบห้าคำเพิ่นเฮ็ดสูตรให้บ่ได้แต่ว่าสูตรเพิ่นบอกมาเป็นตามที่เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับเด้ออ่าผู้ใดฟังเข้าใจพวกที่ติดตามคลิป เอฟ ซี ที่ติดตามเลขสูตรนะครับเนาะก็ติดตามไว้อย่าอย่าพลาดนะครับเด้ออ่าพอสิไว้จะมาตามให้บ่ให้พลาดนะครับเนาะติดตามให้ตลอดเอาคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วขอยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดียังงามครับ